ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
สวัสดีปีมังกรค่ะ
เบิกฟ้าพญามังกร ร่ำรวยบารมี สุขีนิรันดร์ เทศกาลตรุษจีนเยาวราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการผสานความร่วมมือของหลายภาคส่วน เพื่ออนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณกาล ร่วมกันจัดเทศกาลที่มีความสำคัญ และเป็นแลนด์มาร์คของการท่องเที่ยวระดับโลก
ไฮไลท์ของการจัดงานปีนี้ก็ มีเวทีนะคะ มีสีสัน มีความบันเทิง มีประดับไฟตลอดทั้งเดือน จัดเต็มกิจกรรมนะคะ สีสันความบันเทิงนี้ แล้วก็ของอร่อยๆ ตลอดสายถนนนะคะ ตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
ก็เป็นปีที่เราจะจัดงานยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆที่มาเมืองไทยในช่วงตรุษจีนเนี่ยน่าจะมากขึ้นนะครับเราจัดงานทั้งหมดสองวันนะครับวันที่สองนี่ก็จะมีการแสดงจากศิลปินของไทยเบฟด้วย
เทศกาลนี้ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ยังเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรม อันเป็นประเพณีดีงาม ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่น้องนะคะ ประชาชนทุกๆท่านแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะ มาร่วมสนุกร่วมกันนะคะเฉลิมฉลองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันปีใหม่ค่ะ แล้วก็ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านแบบ新年快乐นะคะ身体健康ค่ะ万事如意年年有余心想事成ค่ะ
ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆกันทุกคนเลยนะคะ
อังเปาตัวตัวไก่
ไทยเบฟ ร่วมส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน